เกิดอีหยังขึ้นกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค EP 38 ปอบแลนด์มื้อคืน ไปฟังกันเลยเด้อจ้า
ทั้งถอนทั้งปลุก ทั้งปลุกทั้งถอน ทั้งถอนทั้งปลุก ทั้งปลุกทั้งถอน เอาถอนถอนถอน เอาปลุกปลุกปลุก ทั้งถอนทั้งปลุก ทั้งทุกทั้งถอน เอาถอนถอนถอน กันตั้งแต่เช้ากันลืมชักสีเศร้าละเอาไหลอีกเนี่ยเลยกดโทรศัพท์ละหาหมู่คนนั้น แม่ออกคนนี้
ฮะ
แม่ออกคนนั้นละว่าสิชวนหมู่กันไปกินอาหารทะเลดา
โอ้ย เฮ็ดได้หน่อยเนาะ ทีนี้ปะ
จบลงไปเรียบร้อยแล้วจ้า สำหรับ EP 38 ปอบแลนด์ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะคะ อำนวยการสร้างโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จ้า มื้อคืนนี้ผู้ใดได้เบิ่งเป็นจั่งใดแน่นอค่ะ เริ่มต้นเลยค่ะ จากการเฮ็ดฉากนะคะ บนเวทีถือว่าเป็นฉากที่อลังการและก็ที่สมจริงนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยลงทุนฉากนี่คือจัดเต็มมากๆเลยค่ะ เพื่อความสมจริงให้ท่านผู้ชมค่ะได้มีความสุขและก็ได้อินกับละครที่แสดงนะคะ สำหรับ EP นี้แม่ผู้ใหญ่บ่เว้าบ่ได้เด้สำหรับความม่วนนะคะ จะมีทั้งเสียงหัวเราะนะคะ แล้วก็จะมีบทเศร้านะคะ มีทุกอารมณ์เลยนะคะ หัวเราะมีความสุข บทเศร้า บทเสียใจ มีทุกอารมณ์เลยพี่น้อง สำหรับ EP นี้บอกเลยค่ะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นจัดเต็มอีหลีจ้า แล้วที่สำคัญนะคะ ก็ขอชื่นชมศิลปินค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคทุกคนนะคะ แสดงได้สมบทบาทอีหลีจ้า ในทุกๆตัวละครเลยจ้า เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ น้องๆก็ได้พากันฝึกซ้อมนะคะ ซ้อมบทละครแล้วก็สามารถเล่นเข้าถึงอารมณ์ตัวละครแต่ละตัวได้ ก็ว่าเก่งทุกคนเลยจ้า ขอชื่นชมนะคะ ศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิคสุดยอดอีหลีจ้า ที่สำคัญค่ะ แขกรับเชิญนี้ยังมาสร้างสีสันให้ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคใน EP นี้นำด้วยจ้า อย่างเช่นน้องเชอปอนกับสาวแฟชั่นนะคะ สองพี่น้องคู่หูคู่ฮานะคะ เรียกเสียงหัวเราะให้แม่ๆ FC ได้ดังคักเด้อจ้าเด้อ แล้วก็มีคุณเอียงนะคะ คุณเอียงนี่คือเป็นดารารับเชิญนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของรางวัลสุพรรณหงส์นะคะ สาขานักแสดงสมทบนะคะ ก็บอกได้เลยว่าคุณเอียงนี่ได้ติดตามละครเพิ่นทุกตอนนะคะ ทุกเรื่องที่เพิ่นแสดงมานะคะ ก็ถือว่าเพิ่นก็เป็นมืออาชีพเป็นมือหนึ่งนะคะ ในการแสดงละครนะคะ แล้วก็ EP นี้ค่ะเป็น EP ที่ครบมากๆเลย สำหรับคนที่เข้าไปบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าสนุกนะคะ สนุกครบทุกอารมณ์จริงๆจ้า ที่ปลื้มไปกว่านั้นพี่น้องเอ้ย ตอนสุดท้ายนะคะ น้องๆศิลปินค่ายเพลงโตเกียวทุกคนค่ะ ได้รับมาลัยนะคะ ล้นคอพี่น้อง จังช่อมาลัย จังของขวัญ จังพวงมาลัยนะคะ เป็นเงินเกือบครึ่งล้านพี่น้อง ถ้ารวมทุกคนนะคะ ในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค ก็แสดงความยินดีกับน้องๆนะคะ ความพยายามอยู่ไส ความสำเร็จก็อยู่หั้นนะคะ แค่เฮาตั้งใจใส่ใจ แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด อยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ปังทุกคนแน่นอนจ้า